พระเครื่องวันนี้ณปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่ นะครับองค์หนึ่งเนี่ยเราไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าจะองค์ละเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ
พอย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระองค์นี้ผมซื้อร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบเนี่ย
ครับ
วันนี้จะเล่นกันเป็นหมื่นถ้าผมรู้ผมก็จะซื้อสักร้อยเหรียญสักพันเหรียญ
สวัสดีครับผมโอ๊ค วี พี ครับวันนี้ผมมาตามคำเรียกร้องตามคำคอมเมนต์จากแฟนเพจและก็แฟน YouTube นะครับหลังจากที่รอบที่แล้วผมลงอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตไปแล้วเพื่อนๆคอมเมนต์มามากเลยบอกว่าอยากให้มาสัมภาษณ์พี่อ้วนพระรามห้า นะครับเซียนพระรูปหล่อไฟแรงอันดับต้นๆของเมืองไทยตอนนี้เลยแล้วก็วันนี้ก็ได้คิวแล้วครับขอสวัสดีพี่อ้วนก่อนนะครับ
พี่สวัสดีครับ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 
ขอบพระคุณมากที่ให้คิวพี่
ยินดีครับพี่
โทรติดต่อพี่เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวอยู่นั่นอยู่นี่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้
โอ้ ตอนคุณโอ๊คโทรมาเอ่ออยู่งานพุทธภิเษกเหรียญสร้างบารมีปีหกหกครูบาอริยชาติอริยจิตโตที่เชียงราย
ครูบาใช่เห็นเห็นไลฟ์สดอยู่ ครับ
เมื่อวันที่ห้าสิงหาหกหกที่ผ่านมาเสาร์ห้า
ครับ
พิธีใหญ่นะฮะ
ไปพี่โทนด้วยใช่ไหมเห็นพี่โทน
ไปด้วยครับไปเราโหเราเซเลบในทุกๆวงการไปหมดเลย
มีพี่ยุงเลยนะฮะพี่ยุง
ใช่พี่โปยุงพี่โปยุงไปลูกศิษย์ครูบาอยู่แล้ว
อ่า ครับ
คุณโอ๊คมีโอกาสต้องไปกราบท่านนะครูบา
มีโอกาสแน่นอนครับ
อ่ายินดีเลย
มีโอกาสแน่นอน แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟโทเรโต้
โทเรโต้
นะฮะ เรามีสามสาขาอันนี้คือสาขาที่หนึ่งอยู่ตรงบริเวณวงเวียนพระรามห้าถนนนครอินทร์นะฮะจากวงเวียนมุ่งหน้า
ครับ ครับ
สะพานพระรามห้าแล้วอีกสาขาหนึ่งก็ตรงหมู่บ้านกฤษดาก่อนถึงบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
ครับ
ริมถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ อีกหนึ่งสาขาก็คือที่บริษัทพระเครื่องเมืองไทยสำนักงานใหญ่เลยริมถนนกาญจนาภิเษกอ่าพีอมูเลตเซ็นเตอร์มีครับ
ที่พูดเนี่ยมีเพจบ้างไหมเนี่ย
search ได้เลย
มีเพจเดี๋ยวผมผมจะขึ้นไปที่หน้าจอนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นของพี่เลย
อ่า ได้เลยครับ ก็เป็นของพี่พี่พี่แม่บ้านเขาหุ้นหุ้นหุ้นกันหลายๆคนนะฮะก็เปิดไว้รับรองดูแลลูกค้ากันอะไรอย่างเงี้ยฮะแก้เหงา
ครับ อืม ครับ อ้าวนะฮะไม่ธรรมดา
นะฮะ ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะต้องบอกก่อนว่าวันนี้ดีใจมากที่มาเจอพี่อ้วนเดี๋ยวย้อนความนิดนึง
ครับ
ผมเนี่ยไม่ใช่คนในวงการพระเครื่องนะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้รู้เรื่องพระเครื่อง
ครับผม อืม
ผมรู้จักพระเครื่องจากรายการแฟนพันธ์แท้ปี สองพันหก
อืม
อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตแกไปออกพระเครื่องพระพุทธรูปพระบูชา
ครับ พระบูชา ให้เป็นแฟนพันธุ์แท้พระบูชาจะรัก
แล้วแกตลกมาก
ครับ
ก็เลยเอ๊ะวงการนี้เป็นอย่างนี้เอ๊ะอะไรว่าเปิดมาหน่อยเดียวเห็นแล้วว่าเป็นพระอะไรเนี่ย
อ่า ครับ
ดึงป้ายมาป้ายเดียวมีคำใบ้แล้วแกตอบได้
ใช่ฮะ
หลังจากนั้นก็มารู้จักอีกทีปี สองพันแปด อาจารย์ต้น
อ่าครับ
อันนั้นก็เอานิ้วเขี่ยๆเขี่ยๆ
ครับ
บอกเลยอันไหนเทแกนะแกไอเกแท้
ครับ เคแท้
แล้วพอหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามอะไรพวกนี้เลยผมมามาอีกทีก็เมื่อประมาณ
ครับ
เจ็ดแปด ปีที่แล้วเจอคุณบอยท่าพระจันทร์เขาไลฟ์สด
ครับ อ๋อพี่บอย
อืม
ครับ
พอมายุคนี้
พี่บอยแกเรียน
ผมเจออยู่คนเดียวเลย
อ๋อ
อ้วนพระรามห้าพี่
โอ้พี่ยัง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 ห่างชั้นเยอะ
<laughs> ไม่คืออ้วนพระราม
แต่ก็พอมีความรู้พอมีความรู้
ผมบอกท่านผู้ชมก่อนทำไมผมถึงตามพี่อ้วนพระรามห้า
ครับ
เอ้ยเขาเป็นคนพูดเพราะ
โอ้ขอบคุณครับพี่
จริงๆผมผมดูทุกคลิปเลยพี่อ้วนจะพูดเพราะครับขอบคุณนะครับแบบอ่อนน้อมถ่อมตนมากนะครับ
ครับ
ผมเลยเฮ้ยคนนี้น่าตาม
อืมขอบคุณมากเลยพี่
แล้วโดยเฉพาะชุดวัยรุ่นดูไบอ่ะวอเตอร์เช่ อันนี้วอเตอร์เช่ป่ะวัยรุ่นดูไบ
ก็ซื้อมาอย่างงงๆเนี่ย ผมใส่ลงเพจเนี่ยถ่ายรูปลงเพจจนจนจนผู้จัดการสาขาสาขาหนึ่งอ่ะโทรมาพี่อ้วนครับพอดีผู้จัดการเห็นเซลล์ราคาพิเศษให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ โอ้โหแล้วพี่ใส่ไปเดินงานนครปฐมใช่ไหม
พี่ลง ใช่ฮะ
และระหว่างที่พี่อ้วนจะไลฟ์สดเนี่ยผมนั่งดูอันนี้มันเป็นช็อตไม่ได้ตั้งใจฮะ
ฮะ
พี่โทนจะสวนมา
ครับ
เฮ้ยมึงแต่งเหี้ยอะไรมา
พี่โทนก็เป็นพี่ชายผมอยู่แล้วนะแต่ไม่ได้เป็นพี่แท้นะเป็นเป็นพี่ถ้าเกิดใครติดตามจะรู้เออประวัติความเป็น
เออเขาจะชอบ เขาจะเจอกันเนี่ยพี่โทนเขาจะต้องแซะตลอดนะเฮ้ยมึงแต่งตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยนะครับผมเลยชอบชอบตรงนั้นก็ดูพี่มาตลอด
ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ
เอาละ พี่พี่อ้วน
ครับผม
พื้นเพพี่เป็นคนที่ไหนเกิดที่ไหน
ผมคนที่นี่เลยเนี่ยบ้านผมอยู่ข้างหลังร้านกาแฟนี่เองดั้งเดิม
เกิดที่นี่นะเกิดพระรามห้าเลยนะ
อ่าเกิดเนี่ยตรงตรงตรงด้านหน้านี้จะเป็นริมคลอง นะฮะคลองครับบ้านผมก็อยู่หน้าวัด
ตรงนี้แต่ก่อนนะนะ
ดั้งเดิมวัดจำปาบางขุนกองนนทบุรี
โอ้ ก็เป็นคนกรุงเทพ
คนนนทบุรีดั้งเดิม
เอานนทบุรี โตที่นี่
เกิด ที่นี่โตที่นี่ตั้งแต่ถนนยังไม่มีเลยตั้งแต่ตรงนี้เป็นสวนหมดเลยเนี่ยสวนหมดเลยที่เราเห็นเนี่ยยายยังเล่าให้ฟังเลยเนี่ยสมัยสงครามโลกเนี่ยยายผมมาหลบเอ่อเครื่องบินที่ทิ้งระเบิดตรงเนี้ยจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อ โอ้โห
ยายเล่าให้ฟัง ทิ้งระเบิดที่สะพานพระรามหกก็คือสะพานพระรามเจ็ดเนี่ยแกคุณโอคิดดูดิว่าคุณคิดว่าไกลไหม
อ่า ครับ
มายันเนี่ยยายผมเล่าให้ฟังอะตอนสงครามโลกทิ้งระเบิดเนี่ยหลังคาสังกะสีก็พือมายันเนี่ยปุ๊บปุ๊บ
แรงแรง
คนใช่แรงแรงระเบิดแรงสั่นสะเทือน
แรงสะเทือนมันนะโอ้โหจากตรงนู้นตรงตรงนี้ต้องหลบเลยนะ
จากตรงนู้นมายันตรงนี้ อ่าต้องมามามา มาหลบเขาเรียกลำบะโดงตรงเนี้ยมาหลบมันอยู่ใต้ต้นไม้ต้นมะขามใหญ่สมัยก่อนมีต้นมะขามใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วก็
ครับ
แกเล่าให้ฟังยายเล่าให้ฟังว่าพอได้ยินเสียงเครื่องบินหวอมันเนี่ยดับไฟหมดเลยไฟตะเกียงไฟอะไรดับหมดเลยแล้วก็มันหลบมันที่ในเนี้ยแกเล่าให้ฟังนะฮะเขาคนดั้งเดิมคนดั้งเดิม
ครับ อืม ครับ โอ้โห อันนี้แสดงว่าเป็นคนพื้นเพ
พื้นเพเลย
ตั้งแต่ไม่มีอะไรอ่ะตั้งแต่เป็นดินเป็นลูกรัง
ไม่มีเลย สวนหมดเลยเนี่ยสวนหมดเนี่ยถนน
จนเดี๋ยวนี้พี่แทบจะจำสภาพเดิมไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมแล้วตอนเด็กๆนะครับพี่อ้วนเอาตรงนั้นพี่นะ
ครับ ครับพี่
พี่เป็นเอาช่วงประถมเลย
ครับ
พี่เป็นเด็กประเภทไหนเด็กเนิร์ดตั้งใจเรียนหรือเกเรตีแมงทับปั่นจักรยานยิงกิ้งก่า
ก็นั่นแหละนั่นแหละครับอย่างนั้นเลยฮะ
ประเภทหลัง
อย่าประเภทหลังฮะยิงนกตกปลาเนี่ยผมชอบคือแต่ก่อนเนี่ยตอนวัยเด็กอะพี่มันมันไม่ได้เหมือนยุคนี้ใช่ไหมเรายุคเก้าสิบเนี่ยพี่ใช่ไหมโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่มีวันวันหนึ่งก็เนี่ยวิ่งเล่นหน้าวัดเช้ามาไปเรียนเย็นก็ยังไม่ได้ถอดกางเกงเลยกางเกงตัวนึงก็ใส่เจ็ดวันน่ะถอดเสื้อวิ่งเล่นลานวัดแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ
ยิงนกตกปลาแต่ก่อนนี้ตอนเด็กๆเนี่ยยายจะกินต้มยำกุ้งเนี่ยบอกยายซื้อเครื่องต้มยำไว้ได้เลยโดดลงคลองเนี่ยตุ้มเดียวแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงงมกุ้ง
อ่า โอ้โห
ตกปลาเนี่ยไม่ต้องซื้อกับข้าวตอนนั้นคือ
ครับ
จะตกปลาก็ถือเบ็ดปักเบ็ดในสวนมั่งถือสวิง
ครับ
ดักขัวท้ายในร่องสวนไล่ปลาจับปลากินยิงนกตกปลากระลงกระลอกเนี่ยแถวเนี้ยเดินยิงกันหมดรู้เลยสวนไหนมีปลาใหญ่ตรงไหนกระลอกเยอะตรงไหนกุ้งชุมหาปลาดักตะข่ายเวียงแหทำเป็นหมดทุกอย่างเลย
อืม
ในวัยเด็ก
บ่งบอกถึงสภาพแวดล้อมที่สมัยก่อนอุดมสมบูรณ์จริงๆ
ในยุคนั้น โอ้มากมาก
จริงๆผมผมก็เป็นคนเกิดกรุงเทพนะครับผมเกิดที่ซอยลาดพร้าวแปดสิบสามพี่อ้วนเชื่อไหมตอนผมเกิดก็ถือไม้ตีแมงทับบีต้นมะขามแล้วฝนตกเนี่ยดินจะ
ครับ อ๋อ ครับ ใช่เยอะจักจั่น
เออดินจะเป็นแอ่งก็เล่นน้ำในแอ่งดิน
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ผม
ไม่มีแล้ว
ไปเจออีกทีกลายเป็นอิมพีเรียลเวิลด์กลายเป็นบิ๊กซีและเป็นคอนโดคอนโดคอนโดหมดเลย
นี่ ผมจะบอกให้ว่ากุ้งแม่น้ำเนี่ยมันเยอะขนาดไหนคุณรู้ไหม
ครับ
ถนนตรงเนี้ยตัดเมื่อปีสี่สาม สี่สาม สี่สี่เนี่ยเขาเริ่มไถคือไถเป็นแนวถนนมาก่อนยังไม่ได้เทปูนยังไม่ได้เทคอนกรีตไถเป็นแนวถนนช่วงปีสี่สาม
ครับ
สี่สี่เนี่ยกุ้งแม่น้ำเนี่ยพายเรือส่อง
ครับ
น้ำมันจะใสกลางคืนเวลาน้ำแห้งน้ำมันใสปุ๊บเอาไฟฉายส่องถ้าบ้านใครอยู่ริมน้ำนะผมเชื่อว่าทางโซนอัมพวาทางอะไรทางนู้นยังมีอยู่ส่องกุ้งแม่น้ำเนี่ยตามันจะแดงเลย
ฮะ อ่าฮะ
อ่าเจอกุ้งแม่น้ำส่องแล้วก็จับมันเยอะมากเนี่ยพี่ตรงเนี้ย
จับยังไงเอามือ
มือจับเลย
ง่ายๆอย่างนั้นเลยเจอก็
ง่ายๆเลย อ่าหรือว่าบางคนก็เอาฉมวกแทงเอาอะไรแทงก็แล้วแต่แต่เรา ส่องไฟฉายเจอนี้ก็มือตะปบปุ๊บอยู่
เราเก๋าเกมแล้ว
สวิงครอบปุ๊บจับแค่นั้นเองเยอะมากเยอะมากๆแต่ว่าพอถนนมันตัดเนี่ยพี่
ครับ
พอถนนมันตัดปุ๊บความเจริญมันมาหมู่บ้านห้างสรรพสินค้าห้างร้านค้าอาหารต่างๆเนี่ย คือเลี่ยงไม่ได้หรอกเขาก็ต้องมีการ ระบายน้ำเสียอาจจะมีบ่อพักแล้วแล้วก็ระบายลงคลองก่อนอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้
ครับ
สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป
อืม
ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยพอความเจริญมันมาใช่ไหมพี่ฝนตกทีหนึ่งกุ้งลอย
ครับ ใช่
เพราะว่าอะไรน้ำมันเสีย
ครับ
กุ้งมันก็หนีล่นขึ้นไปบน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 ก็คือปากเกร็ดปากเกร็ดไปปทุมปทุมขึ้นไปอยุธยาจนตอนเนี้ย
อืม
น้ำพอเวลาหน้าแล้ง
ครับ
น้ำทางเหนือเขาปล่อยมาทางนี้ก็น้ำดีกุ้งก็จะตามมาแต่พอน้ำเสียเยอะปุ๊บมันดันกุ้งก็ล่นไปตอนนี้ทำให้ทางเนี้ยไม่ค่อยมีละน้อย
ครับ ตอนนี้ มันเป็นร่นอยู่ปทุม
ใช่ล่นอยู่ปทุม
ตอนนี้เวลาไปหาใครที่ปทุมไหมโอ๊กมาเดี๋ยวกินกุ้งแม่น้ำกันมันไปรวมอยู่แถวนั้นหมด
อ่าเยอะเยอะตอนนี้ลงมาทางปากเกร็ดมีเห็นเห็นน้องๆทางนั้นน้ำดีขึ้นแล้วน้ำดีขึ้น
เอาลงมาแล้วนะ โหนะต้องบอกว่าเป็นความเป็นเป็นความทรงจำอย่างนี้พี่มองก็รู้สึกวิววิวไหมเฮ้ยโหสมัยเด็กๆเราแม่งเล่น
บรรยากาศ ใช่บางทีเราก็รำลึกถึงความหลังก็แม่งโอ้โหแม่งแต่ก่อนนี่กูเดินมาตกปลาตรงนี้เดินมาคือเมื่อก่อนเนี่ยสังคมเนี่ยครับ ถ้าเกิดชาวบ้านตามต่างจังหวัดเนี่ยจะรู้ดี
ครับ
ผมก็เชื่อว่าในรุ่นคุณแม่พี่โอ๊คใครต่อใครเนี่ย คือมันเป็นสังคมที่ ลูกหลานใครมันรู้จักตั้งแต่หัวคลองยันท้ายคลองอ่ะบางนี้ยันบางนู้นเฮ้ยไอ้นี่ลูกตานู่นหลานตานี่นู่นนี่นั่นแต่พอสังคมวันนี้มันบ้านติดกันยังไม่รู้จักกันเลย
ถูกต้อง ต้อง ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมมัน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 หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไป
ไม่รู้จักไหมว่าเสี่ยงจะทะเลาะกันด้วย
เฉลี่ยจะทะเลาะกันด้วย
รถมึงหน้าบ้านกูหมามึงเห่าโอ้โห
ใช่นั่นแหละนั่นแหละโอ้แต่ก่อนเนี่ยแกงเอ่อ แกงหม้อนึงเนี่ยนู่นอ่ะแจกบ้านนู้นเฮ้ยเอาไปแจกบ้านนี้เอาไปแจกบ้านนั้นเดี๋ยวนี้มัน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 หมดเขาเรียกว่าอะไรพี่มัน วิวัฒนาการความเจริญมันเข้ามาเยอะขึ้นทำให้จิตใจคนเรามันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าหรือผมคิดไปเองนะ
ครับ ครับ
อ่าบางทีโห แม่งอย่างที่พี่โอ๊คบอกโอ้โหมึงจอดกันหน้าบ้านขวางกูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมัน
ใช่ใช่
มันเป็นสังคมที่ไม่เหมือนสมัยก่อนรุ่นปู่ย่าตายายเราเงี้ยโอ้โหพี่ไปวัดทีนึงนะสมัยก่อนเนี่ยเย็บกระทง
ครับ ครับ
ใช้ใบตองเย็บกระทงใส่แกง นะผมทันนะตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นถ้วยพลาสติกถ้วยโฟมมั่ง
ครับ อืม
ยายจะไปแล้ววันพรุ่งนี้วันพระใช่ไหมวันนี้ไปตัดใบตองและเย็บกระทงใส่ถวายพระก็ไปแลกกันวันนี้บ้านผมแกงมัสมั่นบ้านนู้นแกงพะโล้เอามาแลกเปลี่ยนกันโอ้โหกับข้าวเต็มเลย
ครับ ครับ
ข้าวกับเด็กๆผมก็อยู่วัดไงกินข้าววัดกับข้าวเต็มเลยเดี๋ยวนี้ ล่าสุดอย่างเข้าไปวัดอย่างเงี้ยก็เมื่อก่อนเนี่ย เราไปวัดเนี่ยคนทำบุญเยอะ
ครับ
เอ่อ พระฉันเช้าเสร็จก็จะโละเลย
ครับ
ให้ลูกน้องก็คือให้คนบ้างเสร็จแล้วคนกินเสร็จก็ให้ลูกน้องไปที่เป็นหมาวัดบ้างอะไรบ้าง
ครับ
สมัยนี้ล่าสุดเอ่อช่วงนี้ช่วงหลังๆเนี่ยพอเข้าไปฉันเช้าเสร็จต้องเก็บเช้าไว้ฉันเพลเพราะคนใส่บาตรน้อยลงอะไรน้อยลงหรือว่า
ครับ อืม
อาจจะคนรุ่นเก่าๆเขาท่านเสียชีวิตไปเยอะแล้วคนรุ่นใหม่ๆก็อาจจะห่างวัดอะไรเงี้ยก็ฝากไว้เผื่อเผื่อยังไงใครอยู่ละแวกนี้ก็ไหว้พระทำบุญใส่บาตรกันเหมือนเดิมผมมีโอกาสผมทำตลอด
ครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นสื่อในสมัยนี้ด้วยเพราะสื่อคือสื่อสมัยนี้ต้องบอกก่อนนะผู้ชมฮะมีอยู่
ครับ
สาม อ่าสามบุคคล
ครับ
ที่ทำอะไรก็ตามเตรียมพื้นที่หน้าบ้านไว้จอดรถทัวร์
ครับ
นะกลุ่มที่หนึ่งตำรวจคุณทำอะไรก็ตามเนี่ยเตรียมเตรียมลานจอดรถทัวร์ไว้เลย
ครับ ใช่ ใช่
กลุ่มที่สองนายก
ถูกต้อง
คุณทำอะไรก็ตามรถทัวร์เตรียมลง
แน่นอน
กลุ่มที่สี่กลุ่มที่สามเนี่ยคุณครู
ครับ
คุณครูทำอะไรนักเรียนเมื่อไหร่มีคลิปเมื่อไหร่
อ่าเรียบร้อย
แล้วกลุ่มที่สี่คือพระ
ครับ
พระนี่ทำอะไรก็ทัวร์ลงผิดถูกไม่รู้ทัวร์ลงก่อน
ครับ ถูกต้อง
โลกมันเป็นมันก็เปลี่ยนไป
คือผมกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับพี่ คนเราเนี่ยอะไรที่มันดีที่มันสร้างสรรค์เนี่ย คนไม่ค่อยแชร์กันหรอก
แล้วคนไม่ดู
ไม่ค่อยดูแต่อะไรที่มันเสื่อมหน่อยเนี่ยโอ้โหนู่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำให้คนเนี่ยเสื่อมไปเนี่ยผมถามน้องๆรุ่นใหม่ๆว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำบุญเข้าวัดมาโหพี่ก็ดูดิผมดูแต่ข่าวพระนู่นนี่นั่นผมบอกว่าเฮ้ยเราทำบุญเนี่ยเราทำด้วยด้วยจิตใจ
ครับ ครับ ครับ
บุญเราสำเร็จด้วยใจแล้วเราใส่บาตรกับพระเนี่ยเราสำเร็จแล้วบุญเราได้แล้วต
ครับ ครั่บ
วนทีเนี้ยพระเขาจะไปทำอะไรอ่ะเขาจะปฏิบัติอะไรอ่ะมันเป็นกรรมของเขาเราทำบุญเนี่ยเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาเราใส่บาตรให้กับสาวก
เรื่องของเขา ครับ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
นะครับคุณไม่มั่นใจคุณไม่อะไรคุณก็ไม่ต้องทำอ่าคุณเลื่อมใสศรัทธาองค์ไหนคุณก็ไปทำ
ครับ
สมมุติคุณไปสร้างทำบุญสร้างวัด เฮ้ยโหกูทำบุญไปเนี่ยพระจะเอาไปสร้างวัดว่าวะเดี๋ยวเอาไปนู่นนี่นั่นอันนั้นมันเป็นปัญหาปัญหาของเขาบุญเราเนี่ยได้สำเร็จตรงที่ว่าเฮ้ยฉันสร้างโบสถ์สร้างหลังคาสร้างบูรณะวัดต่างๆเราได้สำเร็จตรงนั้นไปแล้วส่วนเขาจะไปทำอะไรนั้นมันเป็นเป็นกรรมของเขา
ครับ อืมโอ้โหตรงนี้พี่อ้วนพูดดีท่านผู้ชม
อ่า นะ
อันนี้พี่อ้วนพูดพูดดีดีมากๆเลยพี่อ้วนความคิดนี้นะครับการที่เราทำบุญหรือใส่บาตรเนี่ย
ครับ
คุณจะเรื่อมใสหรือจะระแวงหรือจะอะไรตามสิ่งที่คุณให้ไปอ่ะมันสำเร็จแล้วตั้งแต่คุณอธิษฐานจิตแล้ว
ครับ สำเร็จแล้ว ใช่แล้ว
ส่วนส่วนผู้รับจะเอาไปทำในถูกหรือไม่ถูกทางนั้นเป็นกรรมของเขาเพราะวัตถุชิ้นนี้มันยกให้เขาไปแล้วเขาจะไปทำอะไรคือกรรมเขา
ครับ ครับเป็นกรรมของเขา ครับใช่ถูกต้องถูกต้อง
อันเนี้ยเพราะว่าพี่อ้วนพูดเนี่ยถูกเพราะว่าผมอ่ะผมได้ไปถ่ายรายการที่เชียงราย
อ่า ครับ
แล้วก็ไปหาท่านวอถาอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วผมไปเจอวัดห้วยปลากั้งเขาสร้างโรงพยาบาลที่จะรักษาคนที่เป็นต่างด้าวหรือคนไม่มีบัตรฟรีผมก็จะขอเบอร์บัญชีมาแล้วผมโอนแม่งทุกเดือนเลย
อ่า ครับ ใช่ครับ อ่า
โอนทุกเดือนเงินออกโอนโอนเสร็จปุ๊บมันมีอยู่เดือนหนึ่งเฮ้ยเฮียแม่งสร้างเสร็จยังวะเราแม่งโอนอยู่ได้
ครับ อ่า อ่า
แต่ผมก็ไม่สนผมว่าเสร็จไม่เสร็จไม่รู้หรอกก็โอนให้แล้วจิตผมว่าต้องการจะช่วยผมก็ถือว่าบุญผมสำเร็จแล้วอ่า
ครับ โอนให้ ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องเนี่ยแหละ
อันนี้ดีมากๆพี่
เนี่ยฝากเพื่อนๆน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างพี่มันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่ mindset แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตทุกคนก็เปลี่ยน
ครับเพราะวันนี้เราไม่ได้มาคุยกับพี่อ้วนพระรามเรามาคุยกับโค้ชอ้วน
นะ <laughs> เป็น life coach ได้เลยไหมเนี่ย
โค้ชอ้วนพลังชีวิตโค้ชอ้วนพลังจักรวาลแล้ววันนี้นะเออ
<laughs> ไม่หรอกพี่ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ mindset
ครับ
ทุกคนดำเนินชีวิตยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เอ่อมันอยู่ที่ความคิดมันอยู่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะพี่มันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่มุมมองอยู่ที่วิธีแก้ปัญหา
ครับ
คุณโอ๊คทำเอ่อรายการทีวี
ครับ
มีแต่คนชมคุณโอ๊คหมดเลยไหมคุณโอ๊คสุดยอดครับดีครับมีไหม
ถ้าถ้าร้อยคนชมอยู่ประมาณสองคนเก้าสิบแปดด่าฮะ
อืมถูกต้อง
ครับ
แล้วแล้วใจเราเนี่ยไปโฟกัสกับคนที่ชมหรือคนที่ด่า
คนที่ด่าครับ
ผมโฟกัสกับคนที่ชม
อืม ครับ
เพราะคนที่ด่าเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักเราดีพอถูกต้องไหมพี่
อืม ครับ
เราไม่ได้เอาใจไปใส่ตรงนั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเจอคอมเมนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเราไม่ได้เอาจิตเราไปโฟกัสตรงนั้น
ครับ ครับ
อ่าเราคือคนที่ด่าเราเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้รู้จักเรามากพอ
อืม
ฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปให้คุณค่าเขา
ครับ
เราให้คุณค่ากับคนที่เขารักเราดีกว่า
อ่า
ให้คุณค่ากับคนที่เขารู้จักเราดีพอดีกว่า
ครับ
นะฮะแล้วส่วนใหญ่คนพวกนี้ก็จะเป็นเกราะป้องกันเฮ้ยคุณโอ๊คไปทำไม่ดีอย่างนั้นเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมรู้จักเขาเขาเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม ครับ
อาจจะเป็นภาพที่คุณตัดมาบางส่วนหรือเปล่านู่นนี่นั่นนึกออกไหม
ครับ
อ่ามันมันมันจะเป็นรูปแบบนี้ผมไม่เคยไม่เคยเอาจิตไป อยู่ในภวังค์กับคนที่มันตำหนิติฉินนินทาพี่ผมเล่นพระ
ครับ ครับ
พระปฏิมายังลาคินเคยได้ยินไหมพี่คนเดินเดินดินจะไปเหลืออะไร
ครับ อ่า
พระพุทธรูปหนึ่งองค์
ครับ
โอ้โหพี่องค์นี้ center ไม่ดีเลยว่ะหัวไหล่เอียงไปนิดนึงว่ะช่างปั้นไม่ดีเลยว่ะหน้านู่นนี่นั่น
อืม ครับ
พี่ พระพุทธรูปท่านอยู่เฉยๆเนี่ย
ครับ
พูดยังไม่ได้เลย ออกเสียงก็ไม่ได้กูตั้งของกูอยู่มาเป็นร้อยปีพันปีเลยเนี่ย
ยังไม่ ยังไม่ได้ทำอะไรใครเลยเออ
กูยังโดนมึงติเลยแล้วเราแม่งเป็นคนธรรมดาเดินดินพี่มันจะไปเหลืออะไร
ครับ ใช่ใช่ ครับ
อย่าไปผมไม่ค่อยได้สนใจคนเหล่านั้นนะ
อืมอันนี้ดีนะเดี๋ยวผมจะเอาคำสอนพี่อ้วนเนี่ยเพราะเดี๋ยววันที่สอนเนี่ย
ครับ โอ้ดีพี่
วันที่สองอ่าวันเสาร์ที่สองกันยาผมเปิดสอนคอร์สเรียนยูทูบเบอร์
ครับ
ผมจะสอนหลายๆรุ่นไงฮะ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะเอาคำนี้ไปสอนนะเวลาพวกที่โดนคอมเมนต์แล้วนั่นเนี่ย
อ่า
เพราะว่าผมเนี่ยโอ้โหแรกๆหนักหลังๆผมชินแล้ว
ครับ
แรกๆเนี่ยวันเกิดผมผมก็เอ้ยวันเกิดเราเอารูปเราลงชุมชน YouTube วันเกิดทุกคน
อ่า
มึงแม่งลูกน้องไอ้ตึง
นะ
ขอให้ตายตามไอ้ตึงมึงแม่งเอาไอ้ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรมาฟอกเดี๋ยวมึงก็ตายตามบิลลี่อะไรเงี้ยโอ้โหไอ้นี่ความอวยพรกูเหรอวะเนี่ยตอนนั้นโดนยับเลย
อ่า อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอย่างนี้คุณโอ๊คเราเราเน้นรับพลังบวกผมไม่ค่อยได้รับพลังลบ
ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้ผมถือว่ามันเป็นพลังลบนะเราไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้ให้ไม่ได้ให้คุณค่าไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้อะไรเรารับแต่พลังบวกดีกว่าพี่
ครับ
มองอะไรให้มันมันบวกไว้
อืม
แต่ว่าไม่ได้แบบใครพูดอะไรมากูจะบวกเขาอย่างเดียวไม่ใช่นะคือคือมองให้มันมองมองให้มันเป็นแง่บวกอะพี่
ครับ
ดีพี่เหมือนเหมือนเออบางทีวันนี้สมมุติอ่าวันนี้โอ้ยรถติดจังไว้เออดีเว้ยกูได้มีเวลาพักผ่อนในรถ
อืม
กลับเข้าออฟฟิศกูก็ทำแม่งแต่งานพี่นึกออกไหมวันนี้ไปถึงสายเออดีเว้ยแม่งไปถึงเราก็ เราก็อยู่กับเจ้าภาพเขาน้อยจะได้กลับบ้านเร็ว
อืม
อะไรเงี้ยพี่พี่ก็คิดให้มันบวกๆไป
อืม
นะครับแต่อย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองนะก็มองโลกให้มันในแง่ดีเข้าไว้แล้วคนรอบข้างเรามันจะรับพลังบวก
อืม ครับ
วันนี้โหคุณโอ๊คเครียดมากเลยว่ะวันนี้กูจะ
ครับ
ทำงานแม่งเจ้านายกูจะด่างานกูไม่สำเร็จกูจะต้องเป็นยังไงนู่นที่นั่นวันนี้จะเอาข้าวที่ไหนกินโอ้โหพลังลบไหม
เออ
คุณโอ๊ควันนี้เดี๋ยวเราไป ลงทุนร่วม ทำธุรกิจนู่นนี่นั่นกันเอ้ยเดี๋ยวมีกำไรแบ่งปันกันกับคุณโอ๊คโหขอข้าวขอตังกินข้าวหน่อยดิ
ครับ อืม
คุณมีความรู้สึกอันไหนมากกว่า
อืม
ดีเฮ้ยวันนี้เออเขาบอกว่า เราอยู่กับคนกลุ่มไหนเนี่ยเราก็จะได้รับพลังกลุ่มนั้น
ครับ
อ่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราก็เอาตัวเราไปอยู่ในชีวิตแบบนั้น
ครับ
เราอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเราก็เอาตัวเราเนี่ยไปอยู่กับคนที่เขาประสบความสำเร็จ
อืม
อ่าวันนี้หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าผมขยันนะ
ครับ ครับ
จริงๆผมไม่ได้ขยันหรอกพี่ผมเป็นคนโคตรขี้เกียจเลยแต่ผมอะอยู่กับพี่โทนบางแค
ครับ อ่า
คุณคิดดูว่าผมจะนอนอยู่แล้วเนี่ยสี่ทุ่มห้าทุ่มกูทำงานมาเหนื่อยๆไอ้ชิพี่โทนนั่งไลฟ์อยู่สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วกูจะนอนยังไงอะพี่นึกออกปะ
ครับ <laughs> แบบอย่างเรามีแบบอย่าง
เออใช่ไหมพี่เหมือนกันพี่อยากมีชีวิตแบบไหนก็เอาตัวเองไปอยู่ในชีวิตแบบนั้น
ครับ
วันนี้คุณอยากจะ คุณเอาชีวิตคุณเนี่ยไปอยู่กับคนเสพยา
ครับ
คนรอบข้างคุณจะติดยาหมดเลยไอ้นู่นไม่ซื้อก็ขายไอ้นู่นหนีตำรวจไอ้นี่วิ่งหนีนู่นนี่นั่น
ครับ
วันนี้คุณเอาชีวิตไปอยู่กับพนักงานออฟฟิศเฮ้ยวันนี้เราพักเบรกเราจะไปกินกาแฟร้านไหนข้าวร้านไหนดีวะ
ครับ
อ่ะเราไปอยู่กับผู้บริหารเฮ้ยผมจะพัฒนาตรงนู้นตรงนี้เราจะเอาตรงนี้มาต่อยอดทำนู่นนี่นั่นให้สำเร็จ
ครับ
เห็นไหมพี่อยากมีชีวิตแบบไหนเอาตัวเองไปอยู่ในตรงจุดนั้นให้ได้อ่า
เพื่อนๆครับเดี๋ยวรอติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ ไม่ใช่อ้วนพระรามห้าอ้วน Inspiration อ้วนแรงบันดาลใจ
พี่แต่ผมก็เลยจะบอกอย่างนี้สิ่งต่างๆที่ผมพูดให้พี่โอ๊คเนี่ยต่อหน้าพระนะผมไม่เคยไปเรียนมา
ครับครับ ครับ ครับ
ผมไม่เคยไปเรียนคอร์สแบบสอนยูทูบเบอร์ไม่เคย
อืมครับ
ที่ผมพูดมาเนี่ยคือชีวิตจริงที่ผมเคยได้สัมผัส
ประสบการณ์
ประสบการณ์ล้วนๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันกลั่นกรองจนตกผลึก
ครับ
พี่นึกออกไหมเราผมไม่ได้ฟังคุณโอ๊คเล่าเราไม่เป็น
เข้าใจ ครับ
life coach เราจะต้องอย่างงู้ไม่ต้อง
ครับ
ผมไม่เคยที่ผมพูดมาเนี่ยชีวิตจริงทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับตัวตน ประสบการณ์จริงจากตัวผมผมก็มาถ่ายทอด
อืม ครับ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคนอาจจะมองว่ามึงแม่งโม้มึงแม่งไปฟังมาคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ครับ
ผมกลั่นกรองมาจากด้วยตัวเองเราเราเราใช่เก็บเก็บเกี่ยวตกผลึกแล้วก็มาอธิบายให้ฟัง
เรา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  เราค่อยๆเก็บเกี่ยวร้อยเรียงมาเป็นมันเป็นตัวเราวันนี้ นี่แหละพอเข้าถึงประสบการณ์นะครับท่านผู้ชมมาถึงคำถามต่อไป
อ่า ครับ
ตอนเด็กๆคือผมจะไม่ค่อยโยงเข้าไปเรื่องพระมากเพราะว่าพระเนี่ยพี่ออกทุกช่องดังๆหมดแล้วผมจะโยงผมวันนี้ผมจะมาเจาะความเป็นอ้วนความเป็นพี่อ้วนว่าตัวตนพี่มันเป็นยังไงวะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับผม
ตอนเด็กๆเลยเอาประถมถึงมัธยมก่อน
ครับ
พี่มีใครเป็นไอดอลเช่นนักร้องศิลปินต่างไทยต่างประเทศหรือดาราหนังหรืออะไรที่มองเป็นไอดอล
ผมชอบพี่ตูนบอดี้สแลม
เฮ้ยพี่เด็กๆพี่มีพี่ตูนแล้วบ่
ไม่ไม่คือตอนวัยรุ่นไอตอนตอนเด็กๆอะประถมอะยังไม่รู้เพราะว่าเด็กๆเราก็เล่นวิ่งเล่นตามไม่รู้จักไม่รู้อะไรหรอก
เอาเด็กๆก่อนเด็กๆก่อน อ่ายังไม่รู้ อ่า เอาช่วงที่พี่เล่นก่อนช่วงนั้นมีอะไรเป็นไอดอล
ไม่มีเลยพี่มีแต่เนี่ยมีแต่เพื่อน
ไม่มี มีมีฝันไม่มีฝันว่าโตมาอยากเป็นอะไรมีฝันไหมตอนนั้นเอาเด็กๆก่อน
ตอนเด็กๆไม่เคยคิดไม่มีความคิดเลยเพราะตอนเด็กเราคิดแค่ว่า
เล่น
กูเล่นกูมีความสุขอ่าคือทุกวัยอ่ะพี่คนเราเนี่ยอายุศูนย์ถึงสิบสามเนี่ยถึงสิบห้าถึงสิบแปดเนี่ยยังไม่มีความคิดหรอกกูคิดแค่ว่าวันนี้กูจะขอตังค์พ่อ
สนุก อ่า ครับ อืม ครับ
ไปเล่นซื้อขนมกินข้าวขอตังค์ไปเที่ยวกับเพื่อนโดยที่เราไม่ได้รู้ไงว่าพ่อกูมีไหมแม่กูมีไหม
ครับ
นึกออกไหมกูชีวิตกูก็ happy แล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมใช้ชีวิตอยู่บ้านกับวัด
ครับ
คือบ้านผมเนี่ยข้ามคลองไปก็โรงเรียนแล้ว
ครับ
บ้านผมตรงข้ามกับเมรุเลยนะมีคลองนี้กั้น
ครับ
คลองเล็กๆกั้นคลองเล็กนะไม่ใช่คลองใหญ่ก็ข้ามไปก็เจอเมรุละ
ครับ
ชีวิตผมเปิดประตูบ้านมาก็เจอเมรุแม่งแล้วเราคิดในมุมอีกมุมหนึ่งแม่งโอ้โหแม่งเป็นสัจธรรมเลยเว้ยเดี๋ยวกูเกิดตรงเนี้ยเดี๋ยวกูก็ข้ามไปตายตรงนู้นแล้ว <laughs> พี่นึกออกไหม
พี่มี มีเมนเป็นไอดอล
<laughs> มันไม่มีเมนผมก็เลยจะบอกว่าผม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 อยู่กับโรงเรียนวัดพี่แล้วแต่ก่อนเนี่ยโรงเรียนผมไม่ได้เจริญ
ครับ อืม
แล้วพ่อกับแม่ผมไม่ได้ให้เงินเยอะหรอก
ครับ
สามบาทห้าบาทสิบบาทก็อยู่ได้แล้วเพราะมันไม่ได้ใช้อะไรพี่ตื่นเช้ามาก็ไปนั่งรอหลวงพ่อหลวงปู่อดีตเจ้าวาดหลวงพ่อฉันเช้าเสร็จเราก็ไปนั่งล้อมเหมือนเด็กจังหวัดนะหลวงพ่อฉันเสร็จปุ๊บเราก็แย่งกินแล้วเฮ้ยอันนี้ไข่กูนี่ปลากูใช่ไอ้หลวงปู่อะไรเงี้ยอ่ะเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียน
ครับ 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 อ่าโคตรมันเลยไอ้หนมชั้นหนมชั้นหนมชั้นอ่า ครับ
ไปโรงเรียนก็มีข้าวกินเลิกเรียนมาก็เล่นกับเพื่อนที่บ้านแล้วของเล่นก็ไม่มีอะไรสมัยนั้นก็วิ่งเล่นดีดลูกแก้วมั่งยิงหนังยางมั่งโดดอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ครับ ครับ อืม
แล้วก็กลับบ้านชีวิตวัยเด็กผมมีแค่นี้
งั้นผมตั้งคำถามใหม่อ่าเมื่อกี้พี่บอกไอดอลเนี่ยพี่เริ่มมีตอนวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ
อ่าวัยรุ่น
ผมกลับไปวัยเด็กผมตั้งคำถามใหม่ผมตั้งคำถามผิดไป
อ่า
ผมยกตัวอย่างก่อนตอนเด็กผมมีอะไรที่ผมอยากทำผมใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ผมเนี่ยตอนประมาณป สาม ป สี่เนี่ยผมขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนลาดพร้าวไปลงโชคชัยสี่นะฮะ
ครับ ครับ
และผมเห็นกระเป๋ารถเมล์อะกัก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 เฮ้ยข้างในมีเหรียญกักกักกักไอ้เหี้ยกูอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์อ่ะผมถามคำถามพี่พี่
อ่าพี่รู้ไหมผมอยากเป็นอะไร
ตอนเด็กๆพี่เห็นใครทำอะไรแล้วอยากเป็นเหมือนเขางี้ดีกว่า
ผมอยากเป็นรุ่นพี่คนหนึ่ง
ทำไมฮะ
ที่มีอาชีพตกกุ้ง
อ่า
โอ้โหแม่งโคตรเท่เลยเว้ย
อ่า
ของบ้านผมคือบ้านผมอยู่คลองเล็กเรียกว่าคลองบางขุนกองอ่าแล้วออกไปหน่อยจะเป็นคลองบางกอกน้อยจะเป็นคลองใหญ่
ครับ ครับ
โอ้โหไปเจอพี่เขาตกกุ้งไว้แม่งโคตรเท่เลยว่ะ
ท่านั่งสูบบุหรี่ป่ะสูบบุหรี่
ท่านั่ง อ่ามีท่านั่ง
อ่า
เอ่อเรือเนี่ยถ้าเกิดคุณถ้าเดี๋ยวคุณ search เอ่อ insert ขึ้นมาจะเป็นเรือ
อ่าฮะ
มีไม้พายปักกลางลำไม้พายหรือไม้ไผ่แล้วเอาขาเนี่ยขัดแล้วก็นั่งกลางแดดเบ็ดสี่คันตกกุ้งโอ้โหอยากเป็นอย่างนี้แม่ง
ครับ นั่นอ่านี่นี่ผมถามผิด
โหแม่งเท่เลยว่ะ
ผมต้องถามอย่างนี้
โหพี่เขาโคตรเก่งเลยตกกุ้งก็เป็นไว้งมกุ้งก็เป็นไว้ดักตะข่ายหาปลาเก่งว่ะแม่งกูต้องเป็นอย่างเขาให้ได้นี่อันนั้นตอนเด็กแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ นี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แล้วจริงๆนะคุณพ่อกับแม่ผมเลยทุกข์ใจมากเพราะถามโอ๊คอยากโตไปเลยลูกอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์และอีกอย่างที่เจ็บช้ำมานั้นพี่ที่ผมอยากเป็นหน้าปากซอยลาดพร้าวเนี่ยในอดีตนะ
ครับ ครับ
แม่งมีปั๊มน้ำมันเอสโซ
ครับ
และตอนผมนั่งรถเมล์กลับบ้านมันจะมีใส่ตะแปะระโบก
อ่า
ใส่หน้ากากเสือระโบกเข้าปั๊มอ่ะผมบอกพ่อผมอยากเป็นเด็กปั๊มโอ้โหดูแต่ละแต่ละอาชีพเลย
โบก <laughs> โอ้ตอนตอนตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมผม
เออ พี่ทันไหมทันไอ้พวกใส่แปะโบกนะพันไหม
ทันทันดิทันดิทันดิยืนยืนยืนโบกหน้าปั๊ม
โอเค เออ
คือตอนเป็นเด็กเนี่ยผมผมอยากเป็น เป็นเนี่ยเป็นคนตกกุ้งตกปลาผมว่าโอ
ตกกุ้งนะอันนี้คือในในใน้ดวงใจไอดอลเลย
ย ตอนนั้นเนี่ยโลละร้อยยี่สิบกุ้งแม่น้ำร้อยห้าสิบโอ้โหแล้วกุ้งมันเยอะ
โอ้แล้วร้อยร้อยยี่สิบสมัยนั้นเงินเงินเรานะเออ
เยอะพี่แล้วกุ้งมันเยอะ
ครับ
ออกไปเนี่ยก็ได้แล้วสองโลสามโลเนี่ยได้ทุกวันเราก็โอ้โหวันหนึ่งสี่ห้าร้อยเว้ยกูอยากเป็นชิบหายเลยว่ะอะไรเงี้ยเราเราเราก็ความคิดตอนเด็กนะก็อยากจะเป็นแค่นั้นนะฮะก็ไม่ได้คิดอะไรจน
ก็ตกวันละสี่ห้าร้อยโอ้โห อืม ครับ
จนพอจบไปเรียนมัธยม
อ่า
ก็ยังมีความคิดเดิม
อย่างตกกุ้งอยู่
ยังอยากอยากตกกุ้งแม่งพี่คิดดูขนาดปวชปีหนึ่งปีสองอ่ะ
ครับ
เขาสอบกันอ่ะผมยังอยู่บ่อตกกุ้งอยู่เลย <laughs> แม่งกูไปสอบไม่ทันเพราะว่าอะไรพี่ตอนเรียนผมก็เกเรแต่ว่าไม่ได้เกเรในที่นี้ไม่ได้แบบไปตีรันฟันแทงกับใครนะ
ไม่ชู ครับ ไม่ให้สี่คิงไม่ให้สี่คิงอ่า
อ่าไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็เกเรไม่ได้ไปโรงเรียน
ครับ ครับ อืม
เทอมแรกอ่ะ ผมเรียนปวชปีหนึ่ง เทอมแรกเอ่อโรงเรียน พาณิชย์ดุสิตตรงอนุสาวรีย์ชัย
ครับ
ดุสิตพาณิชยการ ผมเรียนปีแรกเทอมแรกนะพี่เกรดเฉลี่ยผมเท่าไหร่รู้ป่ะพี่
ครับ เท่าไหร่ครับ
ดูหนังเรื่องบางระจันไปดูฉากหนึ่งที่มันจำติดตาก็คือว่าทองเหม็ง
ครับ
ห้อยตะกรุดแล้วโดนฟันไม่เข้า
ไม่เข้า
แล้วก็เอาค้อนทุบเราก็เฮ้ยมันคืออะไรวะทำไมมันฟันไม่เข้ามันมีจริงด้วยเหรอวะ
อืม ครับ
อันนั้นเราความคิดเราตอนเด็กนะแม่งมีจริงเหรอวะแม่งไต่กับฟันไม่เข้าอะไรเงี้ยพี่
ครับ
แล้วแม่งต้องใช้ค้อนทุบหัวจนเราแบบมาศึกษาเฮ้ยตามีจริงเหรอ
สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ